ข้างล่างเลยไม่ต้องมารบกวนข้างบน
มา
อายบ้านอายเมียงเพิ่นเตะ
กันดา เจ้า
เบิกแต่งเนี่ยแต่งตัวเนี่ยน้ำหมากย่อยย้ำยามอยู่แต่ว่าอายเขาเตะ
ฟังสาม
เสียไหมสินไหมไปใส่หมดไปว่าใส่บ่ถือ
ของโลกเจ้า
มาหาลูกหาเต้ามาแต่งเนี่ยแต่งตัวดีๆ
จนว่า หน้าขาวเวียนเวียนหน้าตาเต้นดอกขึ้นโกมเม แทบจนว่าคันสีลม
อย่าค้านเข้ามาเด้อต่อค่อยๆปฏิทวนลงกุฏิดิ อายบ้านอายเมียงพอเดเมน มีแต่คุณหญิงคุณนายตัวนางเต็มอยู่นี่
มา กันเสียใจ
เอาออกหนีแบบบกประแดกเนี่ยเอาไหมยัง
เดี๋ย
ทั้งให้ทั้งมนเขามนเขาเนี่ย
วเบิ่งไป กับปานการระวังสองนอกเกือ
มาให้มาห้องอยู่จังทึงแต่ว่าอายบ้านอายเมืองเพิ่นเถอะ
เลยบ่มีดอกคำเบา แนวใด จังกะสารเบิ่งตั้งแต่หน้า กันสองเขือ ฟ้านางน้ำตา ย้อยดอกยาวลง ว่า สิปากกะบ่ได้
ยิงหนีเด้อยิงหนีเด้อหนีไปอีหลีที่บากนี่
กลับ กับเฒ่า กลับบ้านก็เฒ่าอยู่อยู่กับบ่อยู่ละเฒ่าข้อยก็สิบ่อยู่คือกันละ
ดอกก็
แต่งตัวมอมแมมยังมาเรียกว่าพ่อว่าแม่อยู่ได้
ก็มีส่ำนี้แหละ
ไม่อายคนหรือไง
เล ยสวอยตาลาย ได้หูลงดอกปุ่มป
ไปซะเฒ่า
ิ
ลูกซะเฒ่าอย่าเอาดาบขึ้นก่อนแล้วอยากอายเพิ่นย่ำลูกก็ได้อย่าเอาดาบขึ้นก่อนเลยเจ้าก็ได้
น โอ้ ย เนียงว่าเสียสติตัง แข่งใจ เว้าต่อโลกว่าทุนว่าแม่มารดาเจ้าสั่งเว้าจังสารสารคิดพ่อดอกบ่ถึง
ทุกยากปากหมองไปสักกะว่าเป็นพ่อเป็นแม่คอยเถอะ
แม่
พ่อแม่คอยมีแต่คุณหญิงคุณนายตัวนางอยู่นี่
กะพ่อสิลูก
เจ้าของจะว่ามาแต่ใส่ เจ้าแม่นี่อย่างอื้อยืออัญญาหาบมาค้อนมา
มาดอกเมืองกรุง
ว่าลูก
บ่อายติคุณหญิงคุณนายนางเต็มอยู่นี่
สร้างคมสูงทานันดอนเกียรติพ้นกันบุญ ลุน
อมห้อนเถ่าอมห้อนเบาหวานสิลงอมห้อนไว้เร็วๆมันสิยากโรงพยาบาล
อยากอายคน สันบ่ ท
เบิ่งในเปียงมาหาแม่ตั้งไห้ตั้งน้ำหมากหน่อย
อายตัวไปสิบ่อายเฮ็ดอึ้งยืออาญาอยู่
เจ้า มาหาบ่มีกระดาษเศษน้ำหมากให้แม่ติลา
ขาวเห็นเมีย ดอกไม้
ไปสะเต่าอย่าไปหาห้องหาไห้เลยต่อกันบ่ดีปานนี้ก็ว่าเสียว
ค
ยุ่มมันตายตะพูดตัว
น แก่แก่กันหลุมลามแพ้ผ้ากะเก้าส
ไปหาห้องหาไห้เลยเถอะ
ผ่าขาวว่าไม่ผ่าบีบข้าวปุ้น เฮ้ยแต่บ่อาย
ก็มีสำเนียงตัวลูกหลา
เมี ย กะนุ่งกันจังสิงโอ้
เบิดเฮียนเบิดซ่านก็มีตัวนี้ตัวหลา
แต่งเนี่ยแต่งตัวงามยางมาหาลูกหาเต้า
เว้าคักเว้าแน่เลยลูกหลา
แต่งตัวลุ่มล่ามไม่ดูแขกบ้านแขกเมือง
ตั้งแต่ ดอกใดมา
มีแต่นายพลนายพันนั่งเต็มกุดีอยู่ ไม่อายเขาหรือไง
ลูกมาหางก็เคยเห็นอูสุเนียวสันตัว
ไปเถอะเอาสิพากลับ
อย่าไปให้คนขอทานไล่ลงไปข้างล่าง
สิพากลับบ้านเอาเจ้าอย่าให้คักเลยเฒ่า
ให้ทำไม
ข้าวแม่มา กันวันนี้แม่กะนุ่งเพื่อนมันดีสุดแล้ว เจ้าอย่าบ่น โอ้ยเกิดมาทุกข์มาจนละหาได้เพียงดอกสำนีกะดีลำซ้ำสว่าง
บ่ได้บอกให้มาหาจักเทียจนเรียนมาจนว่าพ่อเนาะอยู่ไกลปานใดก็ได้ แต่บ่หลงบ้าน
คันลูกเบาดอกยางสานโอ้
ก็สั่งบ่หลอกไปปล่อยลงแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเนาะ คือสิลอยอ่างลางอ่างลางอยู่เต็
เว้าคักหลายตลาบ่เป็นห่วงพ่อกับแม่ติลูกหลาเดี๋ยวนี้สร้างเว้าคักเว้าแน่
บ่เคยมีดอกพ่อแม่ทุกข์ยากปานนี้มันจะมาเว้า
บ่มีจังได๋ยำข้าวหมกจกข้าวป้อนก็แม่นพ่อกับแม่นี่ต่อลูกหลาสั่งสิเว้าคักเว้าแน่แท้เด้
มาท่วงบุญท่วงคุณเฮ็ดหยัง ทีนี้เด้อ
สแม่นบ่ควรให้หลานแม่ยายนางนี่เนาะ
ปะเถอะ
คันลูกเบาดอกจังสันคือสังเม
ว่าไปตัวแก
หรือไรลือได้จึงไข่ดอกคำเข้มบ่ให้ไข่ดอกหวนพร้อมนะ แม่แต่รออยากเห็นหน้า
บ่สมกับแม่จะไปดัดผมร้อนมาลูกหลา
เดี๋ยวจะแล้วก็ตายโลดตายลงแล้วนี่
เจ้าสิจบกันปี กว่า
ไปเลยตอนเต่ากลับบ้านเฮาก็ได้ดอกเต่า
ปี ใดกะลอตั้งแต่เจ้า บอกโอ้คือองคืนสถาน
พ่อแม่ได้นั่งถ่าอยู่เฮียนบ่เห็นลูกเห็นเต่ามาหากะกะไรพ่อไรแม่ติลูกหลา
โอ้ ยกูมาเหลียใจหลายเด้กูมาเหลียใจหลายเด้ลูกมาดัก
ตายเลย ตายแล้วเราดิสิมาเหลียใจอย่างอยู่นี่ว่าไอ้บ้านไอ้เมียเพิ่นติ
แม่จังได้จากดอกความบาน
ไว้ มาห้องมาโหอยู่เมืองกุฏินี่
ความพังได้นำมา เวทนา ดอกทนทุกข์อยากเห็นบุตรตาเขีย
เจ้าหน้าที่อยู่ในลากคอลงไปข้างล่างเลยดิ
ว
บักอือบัก
มารบกวนงานได้ไง
บักอือบักต้นก็ขายให้ไม่ออกก็ได้ดอกเฒ่าเฮาบ่เอากลับอุบลนำดอกเฒ่า
หน่วยละสิบบาทยี่สิบบาทก็มาซื้อลูกเผาอยู่เนี่ย
ซื้อเอา บักเป้าก็สิขายบ่เอากลับดอก
เบียร์เอาลูก
เออสาว่าลูกชาย
น้ำปลา วันนี้เขาก็ว่าเอาไปแล้วขิมเมียวนี่นั่น
ลูกชายบ่ดี
มาใจหายใจแก่นอะไรจะมาปวดมาพูดเด้มาปวดมาพูดเด้
ไปบอกเจ้าที่เฒ่ายาดังแต่น้อยๆตัวก็บอก
ตั้งตีเด้อ มาให้พ่อ
ลูกใจดำๆจังสี่ก็มีเนาะใจดำๆจังสี่ก็มีเนาะกูมาเหลียใจแล้วที่เป็นเนาะเขาจานสารเป้งมันออกมาอย่างกระดอกกระเดียแท้
ข่อยว่าจะตัวลูกเจ้าตัว อยากมาหากันหลายไปจังไดเจ้าบัดนี้ข่อยว่าอย่ามาอย่ามาตัว
บาดแม่มา กันดึงเร็วคุณมา สังแตกต่าง โอ้ยหัวใจเมียสิแตกมา เฮ ทิมปุ่นสลาย ก็คือใจที่ขาด ใจที่ก็มาปวดหัว ลูกแม่เอ้ยโอ้ยแม่เบา ดีลูกก็หาย แต่ขอบคู่ดอกโม ขึ้น